สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดลพบุรีลงพื้นที่สร้างการรับรู้เกี่ยวกับแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรมฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2568 ถึง 2573 เป็นการดำเนินการที่มีความสำคัญในการขับเคลื่อนพัฒนาเกษตรกรรมในพื้นที่จังหวัดลพบุรี โดยเริ่มที่อำเภอพัฒนานิคม และอำเภอท่าวุ้ง ซึ่งมีการนำเสนอแนวทางและแผนงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้เกษตรกรได้รับทราบถึงทิศทางการแก้ไขปัญหาและการพัฒนาเกษตรกรรมที่ตอบสนองความต้องการ ซึ่งการนำเสนอแผนแม่บทในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์หลักในการเสนอแนวทางการบูรณาการการทำงานร่วมกันระหว่างหน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้สามารถขับเคลื่อนแผนงานไปสู่การปฏิบัติได้อย่างมีประสิทธิภาพรวมถึงการปรับแผนให้สอดคล้องกับสถานการณ์และความต้องการของเกษตรกรในพื้นที่ ซึ่งจะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการพัฒนาเกษตรกรรม และยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรในระยะยาวได้อย่างยั่งยืน